พื่อนวันนี้พามา เที่ยวป่าข้าวโพดหลังบ้านนะคะเพื่อนๆ ที่ตรงนี้ไม่ปลูกอะไรไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ ตอนที่กำลังไถอ่ะ ข้าวโพดเพิ่งได้เดือนหนึ่งนะคะ เพิ่ง ได้หนึ่งเดือน ข้าวโพดไม่มีน้ำค่ะข้าวโพดรอฝนนะคะ เพราะว่าที่ตรงนี้มันเจาะบาดาลไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ปลูกอ้อยก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆ ก็เลยตรงนี้เป็นที่ลุ่มหน่อยที่บอกว่าปลูกแล้วมันไม่ขึ้นนะคะ ต้องมาไถใหม่นะคะเพื่อนๆ ไถปลูกใหม่ ปลูกอ้อยตรงนี้ เวลาฝนตกนะน้ำจะมาไหลอยู่ตรงนี้หมดเลยค่ะ มันไม่ค่อยติดเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆ